อย่าเฮ็ดไอ้ก่อนอย่าดื้อ
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี สุมองและสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดียามบายบายพี่น้องเอ้ย พอกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ทีมงานลุงมาสู่กินปลาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปลาโธ ส่วนเพิ่นกินปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมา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 จวดน้ำกันพี่น้องเอ้ยกำลัง ตั้งวง
กลับมาจากอัน
ตอนตึกตอนวานบ่ได้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยโทษที
ลูกจะไผ่แม่
แน่ละเช้าพอแหละ อ้าว
ปลาในน้องค่ะแหละน้องแม่เนาะ หวานใช่ไหม แม่ไปนอนจูบ
ปาดโธ่แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บพี่น้อง
โอ้โธ่สบายดีสบายดี
เดี๋ยวให้มากกับแซ่บ
อย่าไปเฮ็ดปลาสิปักมือ
แจวยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงานพากันหิวกินถ่าให้กว่าถ่ากินตัวนั้นตัว แม่วันนี้ยังปรุงแก้วอยู่ทั้งนั้น มาพี่น้องมาบ่ไรอย่าห่าง
วันนี้ได้พี่น้องสามโมงเลย
สามเลยลอย
มาแล้วน้ำ
ปี๊บ
น้ำมาเด้อ
สามโมงเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้
มาเด้อมาเด้อ
เริ่มแล้วลูก เลยกินข้าวเที่ยง
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลย
น้องนะ
ใครการตั้งกล้องกันพี่น้องเอ้ย
เออ น้องนะ
ยืนจ้า
มาพี่น้องมา
ปลาดิบน้ำมาหาแม่ก่อนปลาดิบ
สวนชุมป้าเฮือนใกล้เพิ่นก็บ่มานำพี่น้องเอ้ย
อย่าไปปนกันเด้อ
กินข้าวอิ่ม
กินข้าวอิ่มบ่แล้วไผก็ได้ว่าซั่นมันบ่ายโมงสองสามโมงแล้วเนาะ ไผก็ถ่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ก็บริเวณท่อนจานแม่อันนี้นะ
แบ่งไปหาที่นั่งจะน้ำแม่ตัวดิบ
เอาวางนี่เจล
ไผก็กินก้อนเท่านั้นตัว
ก็ได้
โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
ไอ้กินดิบตัวเดียวนี่
อ่าเจลเจลลืมใส่หอม
เอา
โอ้ยโลด
ลืม
เอาไหมเฮ้ย
ไป
โอ้ย
อ่า
อย่าไปโน่
จะไปแก้วถั่วชุด
โน่อย่าไปเปลี่ยนไป
อ่ะชุดไป
เปลี่ยนไปแม่
เออแล้วมึงจะเออจ้ามันจะอีสีเตือกบัวตีง
เปลี่ยน มามามาค่ะมา
มามาพี่น้องมา
ต้องโอ้ยอันนี้ก็เอิญกินเห็นมันได้สีแหลนเขา
โอ้ยโห
มันไปเออเด้าเลยค่ะ
มาโปะ
สบายดีพี่น้อง
ผู้ผมมาปูใกล้อัน
มาไปมา
ก็ไผ่
แม่มาไปมาโน่นไปประเทศบ่อนเฮานะ
ใช่
เสียนไปเสียนมาอืม
เสียมาโน่เสียมาพี่ให้แม่เทศเป็นแทนพี่นาง โอ้ยอยากกันนะ
ข่าวได้ไหมล่ะสาว
ปลายังตัวนี้นะ
จำจุพี่น้องจำจุจำจุ
หืม
ความน้องเด้อยันน้องลงปลา
ญาติเป็นปลาจีนอยู่ไหมโอ้ย
ใช่ปะ ดี
แม่
เออขับรถ ไปฮะเอาข่าวน้ำแม่เด้อ
นี่แม่
เออประเทศกับบริกิบเออ เดี๋ยวพี่น้องอันนี้จีนปลาจีนพี่น้องไอ้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ปลาจีนก็ประมาณสองตัวโลแหล้วพี่น้องบ่ใหญ่ไปเลย
นั่งลงนี่
มันเป็นปลาอย่างนี้
เซฟกระทะห้างอันนี้
เฮ้ยภาษาห้างห้างอีหลี
อ่า
เฮ้ย
ปลานวลจันทร์เป็นบอลลุง
มาเป็นเซฟกระทะห้างเซฟเนี่ยต้องประเดห้าง
<laughs>
สบายพี่น้อง
เซฟแนวตองประแดกห้าง ดูความสู่ชีวิตของแนวตองประแดกนางพี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็ทิ่มเลยเด้อ
หมดแล้วมันยังใส่ได้
แม่แล้วนะ
มันบ่ไหวเลยได้นี่
บอกไว้แล้วจะซื้อมาให้น้องหัวหน้านี่
พอพอนี่พอยก
ประเทศเสียมาให้แต่สุรินทร์ดอกว่าซั่น
บอกไว้นะคะ
อ่ะ
นวลจันทร์อันนี้
มันเกินแล้วประเทศวะ
พอแล้วพอแล้ว
สู่ชีวิตเกิน
เอาลงจานอัน มันยังกินได้มันนะมันก็ออกมาเป็นฝุ่นคือเก่าแหละ
ยังก็ได้ในชั่วโมงนี้
โอ้
มันบ่ไหวแล้วพี่น้องไอ้สามโมงนี่หิวเลยได้ดินะ
ไว้แล้ว สั่งไปกินรถกันนะ
เอาพี่น้องมา
ลองไปยึดบ่
ข้าวน้ำการพี่น้องเอ
ได้แล้วมันคุณแม่ต้มปลา
้ย
เอาแล้วต้องประแดกมาดูสิเอาอัน ปลานวลจันทร์ไปนี่
แม่มินนี่อันนี้ตองประแดงมาเลย
ไอ้โด่เจ้าเคยเห็นนั่นวะ
ได้ละบอ
เป็นได้ป่านี่
บ่วงได้เอายายละบอ
ปลานวลจันทร์ตัวนี้นะ
นั่งนี่นี่เห็ดหลอดนี่นี่เออ
แม่นะรีแม่เอ้ยปลานั่นนี้ปลานวลจันทร์ที่มันแสบนะ
ครับเอาให้ลุงเนี่ย
พอเรากินเข้าไปเราก็หูเลยนี่
มันมันมันเฮ้ย
รสชาติมันคนละแบบ ปลานวลจันทร์มันแซ่บกว่า
ไม่ไงเคลียร์บอลต้มลงห้อนเลยระวังเด้อ ห้อนขนาด
ช่วยนะออก ช่วยช่วยนะออกเลยจะตกตรงกลาง
นี่ลงนี่
เนี่ยออก
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆเลยมื้อนี้
เอามึง ตัวสูงมึงญี่ปุ่นบ่
กินข้าวห่วมป้ากินปลาห่วมถ้วยกันพี่น้องเอ้ย ทีมงานลูกหลานบัตรสีเขียวเฮา
มามินมามินข่าวใช่เปล่า
จะพงน้องท่านเก่า
อืม
เอา
กิน กินใช้ก็ได้เฮานะ ให้น้ำเอื้อยไอ้น้องอิ่มนะโว้ยดีใจเลยเอื้อยน้องมาหานี่
สตรอเบอรี่ลง
ปลานวลจันทร์บ่นี่
โดย
นี่ปลานวลจันทร์
สตรอเบอรี่ซุป
บริษัทต่อสเตะแล้ว
มันหล่นเว้ย
มันหล่น
เอื้อยน้องมากดีใจแล้วยันเอื้อยน้องอิ่มกับพ่อแห้ง
เมียแบบเข้าผัว
ใช่ยัง อัน
จักเนี่ยได้เมียก็ได้เนาะ
อีแม่สอน
โดย
ทางอีเลิศบ่ได้ล้าง สร้างเหตุ
มันคือเข่ากันอยู่สัก
ไผ่เขาบอกเขาล่างมาแล้ว
ล่างมันตื่นผลมันวิ่งล่าง
ยังไง
มีแต่ขี้ดิน
อืม
โมแมนแล้วก็ได้นะ
ล่างล่างก็ล่าง
เอาลงแน่นี่เลยเอาลงสองอัน
ล่างไปทางหน้ามันเฮ้ยแล้วล่างที่ท้องมันนี่ มาเด้อพี่น้องแซ่บดีแดง
ลมคือแห้งแท้เนี่ย
เอาไป
ไปเลย
ต้องมาทุบ จะเคยดู
ช่างประแทกบ่เอาลงมานำนี่เด้เนาะ
ไม่ของบ่ได้บอกว่าชวนลูกแขกมานำเด้อ
แล้วเฮาก็ยังบ่ได้เห็นว่าโทรศัพท์นี่นะ
โอ้ภาพบักข่าวมากบักลาพามา
บ่ได้บอกผู้ใดเลยเด้นี่นะ
อายุยังมาพ่อข่อยข่อยอยู่ไปบุญเคย
เห็นบ่ บักหลาครับ
โทรศัพท์ก็จักอยู่ไสเลยนี่นะ บ่ได้จับโทรศัพท์แต่หึงเลย
มากินปลาเด้อเขาเรียวแล้วผู้เดียวเนาะ
อืม
บ่ได้นะ
ใครอยู่ผู้เดียวเขาก็ห้องบ่ปะ
อืม ถ้าผู้เดียวกันยังห้อง
พี่น้องเอ้ย บ่ได้ชวนผู้ใดอีหลีใด
ผัวเจ้ากินดีไปแล้วทุกคนว่าทั้งผัวเจ้าน้ำ
กันเลย ป่า
แน่ลืมเอาแหมากระยาเนาะ กิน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  หนูน้อยเขาบอกว่ากินลูกหล่ะ กินอะไร โอ้
กินยังหน่อย
ใครโยรอบนี้ได้ปลาดุกเนาะได้กินปิ้งปลาดุกแน่ สุดก้อนนำบ่ได้ปลาดุกดำละโตสองโต รอบนี้ได้กินปิ้งปลาดุกน้ำพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกนี่ศิลาอยู่ได้หนิเนาะ
อืม เขาว่าอยากชวนเมมินดูดเมมินบ่ให้ดูดปะ
เลิกทำได้เนี่ย
สมหัว
ว่ายจะไปดูมันยะ
ดูดขายป่า
เอาไปกิน ไปบ่เอาไปกินซะก่อนเอาไปให้มันบกกว่านี้ซะก่อน
เขาเข้าเจ้าน้องหยุดแคมห่วยเนี่ยเขาเจ้ายังได้บักหลายๆโลหนึ่งปลาดุกปลาข้อนะ
โอ้
โลละร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ว่าย อันพายมันก็ได้อยู่แล้วปลาดุก
ของเฮาสิบ่ได้บ่ร้อยโลว่าทั้งปลาดุกปลาข้อปลาเลี้ยง
เนาะ
อืม โลละร้อยโลละร้อยนี่กับปะ ร้อยโลก็ได้หมื่นหนึ่งแหละ
อาน้ำมันไหลออก
ค่าน้ำมันพันหนึ่ง
เราเลยหาคลิป
น่ะเห็นบ่ ปีละหมื่นไหนขายป่าสมมุติว่า หากโอ้ยบ่ได้ดูดดอกพี่น้องก็ดูดกระดับตัวแล้วกุ้งห้อยปูปลากุ้งซิวนะ
ทำมากี่โมง
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่อีกเนาะ
ปลาทอง
เดี๋ยวมันจะลายอีก
พ่อคอยนั่น แคมของหมูเอาประตูน ใครอยู่เฮือนเพิ่นวะย่าวะ อ่าอยู่ใช้อยู่ของหมูบ่บ่บ่มีไผอยู่วะลงไปเอาโลด เอาน้อยเดียวนะ เอาน้อยแค่ว่าตักเอาโลดกระบอก
ตากไว้มันแห้งมันคือขี้หมูน่ะ
แม่เขาก็พักอันนี้ได้ไหม
บางโหนกบางล่างก็เมื่อว่า
มีเขาอยากได้พัก พักเนี้ยเกาะพักหนอ
หนอกแล้วก็ตาน่ะ
มันบ่ได้อันมีหม่องตากมีแต่กวนไว้นั่นน่ะลูก
เจ็บเดียว
มันตะกี้ยังว่ามันอยู่ในคอกนะเฮาตากเนาะมันละแห้ง
นั่นแหละก็ตาน่ะ
ไม่เดียว
ร้อย อาม่าคอยสิเปิดเอง
เอาเฮ้ยมานะแม่เฮ้ย
สิรับเมื่อนำทางแล้วบักน้อยๆนี่
กิน พี่ยังอยู่พี่
เอาหน้าให้ยากิน
นี่เด้อ เมื่อมันลูกมันโลด
กระบีบให้ยากินเอาแล้ว
บีบมาบีบมาย่าที่กิน
โบน่ะที่ปากของอะไร
เออเอาของแม่ใส่มาวะ
บีบโลดให้ยาให้ยากินกะ
พี่พญาได้แม่ลูกล่ะ
ดูทางคำมิน
อยู่งานนะ
อืมแซ่บนะ
เฮ้ปฏิปโยนอยู่
อยากบีบให้ย่า
บ่แม่
มาซีมสม
ได้จังบีบบ่เป็นอืม
จ้าผมไม่เคยกิน
เดี๋ยวเอาของแม่ให้ยา
พักลำลิ้นก่อนกินใบมันกับเนี้ยแซ่บบ่
แซ่บ
เจ้าแกงทำไมแซ่บไหมดอม
เอา
ทางหนอกค่ะ
ผักหนอก
เออ
นั่นของไผ
บัวเท่านั้น
บอกว่าลุงโทรนำมาทำนี่ก็ได้
เพื่อโทรนำเนาะ เกี่ยวเกี่ยว
เออ
เออมาหารถออกมาหารถ
เดี๋ยวโทรมาบอกว่าจะ
คือเลขถูก
เออกินปลาอยู่เนาะปัง มันกับสิเมื่อเลยสิไปเลยบ่ได้เมื่อเฮือนเลย
หมดเลยเลยเฮ้ย
มาให้ปังกินปลา
หาพัวก่อนได้สิ
ออกมาถ่ายอยู่หันเลยรถเลือดดีๆเลย
แหนมันลงไปสู แหนมันเขา
อืมอืม กระดูกกับเรือเว้ย
เอาเล่นอีกแล้วเอาเล่นอีกแล้ว
แม่เอาพักมาฝั่งนี้ก็ได้เด้อ
ก๊อก
บอ
ตัวพักนั้นมันฝั่งนี้แม่แหละ
บ่เอาดอก
บอกว่าอีแม่บอกทางดิบมาเด้
กินแล้วเขา บอกกินแล้วเขา
ไม่
กินทั้งปะไหน กินแต่เช้านะ
จะกินเพิ่มบ่ได้ บอกห้ามกินเพิ่มบ่ได้
พักซี่สิหมนนั่น ข่าวน้องอีแม่แล้ว
อืมแม่อีมินมันอิ่มมันบ้านน้าฟองติแล้ว
ได้กินยังให้ไปบุญน้องพวกเดียว
กินแต่กับพุ่น
เดี๋ยวได้กินช็อกโกแลต
บ่อยาก
กิน
บ่มีอยากบ่อยาก ไปโล
ตัวตุกตามกิน
มากินหน่อยเอ้ย
ฮะ
เงินอย่าโดดร้อยโลอีกว่ะ
ปุ่นนะ
ได้ลูกอ่ะ บุญยังเฮ้ยบุญยังเฮ้ย
บุญเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดบุญน้ำพ่อน้ำแม่น้ำอันนั้นเขาเจ้า บุญสหรัฐแล้วเราเฮ็ดน้ำลูกน้ำเมียเรา
บกล้ามาแล้วเนาะ
มันไปกินแล้วหมด
มาแล้วแหละ
บุญนะครับบกล้ามาแล้ว เอาไว้
มากมากกว่าเฮ้ยคือไปนอนอยู่ในตูบนอกค่ะ
อืมเดี๋ยวน้องก็สิเอาไปให้กิน
บ่ได้แต่งมาแล้วนะ
เขาไม่ได้น้ำนอกค่ะ
น้องแม่นี่มาไอ้กระเพาะ
อืม
มันก็ไม่ได้น้ำนอกค่ะก็ไม่ มันก็ไม่ได้ตลอด
ได้บรรยากาศสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยแคมป์หนองสะ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ
เอาความเพล ให้อยู่บุกเยอะโมนเนาะ
เออ มันก็ฮู้จักความแล้วเดี๋ยวมันใหญ่เลย
อยู่ป่า
แต่กี้นะโอ้ยมาน้อยแล้ว
เอาแรงอยู่แล้วนะแม่ อืม สามโมงเลยพี่น้องเอ้ยทางกันได้กิน
เอาละ
จุดสามโมงบ่ โทรถามประเทศมาว่า
อืม
มามา
เดี๋ยวพากันไปปักช่องอยู่ว่ะ
ไม่
โอ้ยสิไปกินยามได้ว่ะ เดี๋ยวพวกเขาโทรกันสิเที่ยงบ่แห้งเลย
เจ้าของน้องนัดบ่ายโมง
โง่แก่มัน ไปแม่งอือ
ว่าเจ้าของน้องบอกว่า
อืมอย่าไปเห็นมัน
โทรมาหาตอนสิบเอ็ดโมงเนาะ
เอาไปเอิ้น
อืมฮับฮับแขกตอนบ่ายโมง
เออ
<laughs> แขกที่มาก่อนก็บ่ได้แล้วเนาะ
สวย
เจ้าของเขาบ่อยู่
เจ้าของเขาจะไปโหลอยู่เลย
อ่า
เมียซ้อนเมื่อหรอบอก
บ่ป้าเงียบเป็นพิเศษบ่
อืม
เมื่อแล้วยังแต่ไม่ใหญ่อันจินตลา
อืม
อืม
กินป้าเมื่อละกินป้าแล้วเมื่อเราไม่ไหน
อืมมันกิน
ที่แม่มามากับโพดแป้นะบักละลายหนุ่มบัก
โอ้ยยายรอลำหับผมมือผมน่ารอ
ยักให้
แล้วจะไปเห็นมันไง
โอ้
ไม่ใช่ไปเห็น
ไม่ใช่แต่นะของพวกเขาเนี้ย
ใส่อีกว่า
อืม
แต่คือการทำหวาน
โม่เลยเพื่อน
เนาะทำเนี่ยแบบแนวหวาน
มันปลูกมาเลย
อืม ซื่อๆอยู่ก็
โคตรข้าวเหนียวแบบยี่ห้อหวานกับแซ่บอยู่ได้เลย
ยอมกันเลย
อยู่ในเฮือนหรืออยู่นา
เรื่องเลย
อืม
เอาเมื่อเลยไอ้หลัง
ต้นนั่นแหละยายจังหวานหมู่วานต้น
ล่าง เอาเมื่อก็ได้
กุกแหละน่าร้อย
แล้วเมื่อผมไหม
พวกเขาเนี้ยยังวะ
เอาแหละเมื่อไร
พวกเขาเนี้ยแม่
อ่า
กุกแหละ
เมื่อถักให้กูเลย
ขนมขี่รถยังมา
อืม
หายล่างถามเมื่อพร้อมกัน
อะไรนั่นที่ขายแบบว่า
อืม
มีเงินมาหลัดปูเด้อหัวปูมาก ญาติพี่น้องกัน
อีโน่อีเน่
น้องแม่ โอ้ น้องยา
สลับมันตู้ไหลมาโฮมกัน
ตอนบัตรเอาไปปัง
มันได้โขนง่ายมันตาม
หรือ ตั้งแต่เขาเป็นผู้สาวสำน้อยเขาจะจัดงานนะ เขาจะให้เขาหลับ มันมองแต่งานเขา
อ่ะ
ไปหาใหญ่เดี๋ยวเด็กวัวสหรัฐ
จัดงานวะ
ไปตา
ได้ครับ
เนี่ย
อ่านกินโน่
แต่หาหลักจะไม่รู้ค่ะ
กินได้ไหมลูกมาทำเลย
มีคนจัดนะมัน
ไอ้เหี้ย
เขาบอกมาจัดบอกมายัง
จะบอกบ้านอะไรคนนะ
เขาก็ สมอย
จะต้องเอาไว้จะต้อง
เบิดลายได้บัตรเฮาลายนะ
อืม
ยาก
มากิน เขาก็ตาบ้านเขาแล้วเนาะ
ใช้โทรศัพท์ก่อนจะจองมาใช้ในประเด็น
อันที่ทำให้ต้องนายส่งวาง
โรงโรงพยาบาล
เฮ้ย จะเอาไปเห็นยัง
แม่นหรอ โอเคพี่
โอ้
ว่าเล็กแล้ว
ยแค่เอาไปเลยอยู่ที่นะ
แค่ยังอยู่อีกป่ะแม่ นั่งก็
แม่ว่าเขา
ไปรับเอาไปเลย
แม่มันถึงอย่าง
น้อย น้อยเอาน้ำมากินแหน่
เอาตั้งน้ำไหมลุงเลยลูกล่ะ
เอาเจ้า
อืม
ก็ลุกเลย
อืม
ก็ลุกได้เลย
อืม
ลูกอุ้ย
เขาจะมือกินได้ป่ะแม่
แค่ กินเหล้าคน
มันเป็นอะไรสมสม
ไม่บอกกล้ากิน
เคยกินเฮายันเบื่อ
เคยกินแต่ซุป
อิ่มไม่พอกิน
อืม
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้ ต้องเป็นยาใช้
แม่ มันบอกว่าเบื่อเลย
เฮ้ยเกิดมันหมกเข้าปาก
เออเบิ่งมาคักเด้อมันมีพี่อะไร
กูจะทาง
ระวัง
กินแหละ
วิตามินบ่
วิตามินมา
<laughs>
ลุกมา น้ำตก
วิตามินแบบยังไม่ไหวได้ประแทกว่ะ
แต่น้ำตาลแดงเอา น้ำตาลแดงน้ำตาลก้อนก็ได้
ไม่ไหวจริงๆมีแต่พี่อะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะมันได้ให้มันได้จอก ลองจอก ลองเฮ็ด
ใช่นะ
ทางว่าทางถูกนะ ต้องการ
มันแก้ได้ป่ะปะ
อืม ได้ได้ เมาเห็ดเมายังต้องไปหาหมอ
ได้อยู่บ่
มามาลูก
แม่บอกเมาง่ายนะเพราะว่าบอกเคยไปหาเฮ็ด ไปหากับบ่กินได้
นะเออพระบาทนะ
กินให้ดอกเดียวอีกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะดีนะฮะกระลำนะ
จะเป็นเริ่มมากินอะไรน้ำปะ
แม่นะเมาเฮ็ดดอก
เขาดาวยังบ่ทันฮอดหมองเขามือเขาดาว
เมาหัวปักหัวปั๊ม บ่อีแม่
ไอ้ดำว่ามาวันที่สิบแปด
มาจนห่วง
ไปสิลงมาเขาดาวบ่
ยายจะบอกมา
เออ
โอ้ย สิไปเมาจังได้
แม่จะบักลา
สิว่าเหอะไปที่กล่อง
<laughs> โอ้ยปิดกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องผมไปทุกคนทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ขาย่ายไปเลยอยู่
ปิดกล้องให้เพิ่นเว้ากันซะก่อนก็เกิดคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เพื่อนอยู่
สบายดี
ทำมาตายคืออย่างนี้สิ